รัฐบาลนายกหนูอยู่สี่เดือนแค่คำพูดวางกลไกสร้างเงื่อนไขให้อยู่ยาว จับสัญญาณรัฐบาลนายกหนูจะไม่อยู่ทำหน้าที่แล้วประกาศยุบสภาภายในเวลาสี่เดือนแน่นอนและยังไม่ทันได้แถลงนโยบายต่อสภานายกหนูก็ส่งสัญญาณผ่านกลไกต่างๆออกมาแล้วว่าจะต้องอยู่ทำหน้าที่ยาวนานกว่านั้นมีภารกิจสำคัญที่จะต้องใช้เวลาแก้ไขมากกว่าสี่เดือนวันนี้เจ็ดดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยได้ทำข้อตกลงกับพรรคประชาชนเอาไว้ว่าจะทำงานและประกาศยุบสภาภายในเวลาสี่เดือนแต่คนทั้งประเทศก็รู้ดีว่าการก้าวเข้ามาเป็นรัฐบาลชั่วคราวครั้งนี้มีช่องทางมากมายให้ยื้อเวลาของการเป็นรัฐบาลออกไปมากกว่าสี่เดือนที่สำคัญข้อตกลงห้าข้อที่พรรคประชาชนมัดมือชกรัฐบาลนายกหนูไม่มีข้อไหนเลยที่ตั้งใจให้อำนาจรัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติและประชาชนซึ่งย้อนแย้งกับสิ่งที่พรรคประชาชนอวดอ้างมาตลอดการกำหนดข้อตกลงห้าข้อล้วนมีแต่เป้าหมายของพรรคประชาชนเป็นที่ตั้งคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วรีบยุบสภาโดยไม่สนใจว่ารัฐบาลนายกหนูจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้แค่ไหนจะปกป้องอธิปไตยชายแดนได้หรือยังย้อนแย้งกับวลีอวดอ้างพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคและควรจะเปลี่ยนเป็นพรรคมาก่อนคนประชาชนมาทีหลังพรรคและข้อตกลงของพรรคประชาชนนี่แหละที่รัฐบาลนายกหนูจะนำมาตอกหน้าว่าไม่ได้นึกถึงพี่น้องประชาชนจริงๆคิดแต่จะทำการเมืองเพื่อเป้าหมายของพรรคอย่างเดียวแต่เชื่อเถอะว่ารัฐบาลนายกหนูไม่คิดจะเป็นฝ่ายตอบโต้พรรคประชาชนด้วยตัวเองกุนซือข้างกายนายเนวินได้เตรียมแผนและสร้างกลไกสร้างองค์ประกอบสร้างเงื่อนไขและสร้างบรรยากาศให้ประชาชนคนไทยเป็นฝ่ายออกมาตอกหน้าพรรคประชาชนแทนเรื่องการสร้างกลไกนี้สามารถดูได้จากสิ่งที่นายกหนูประกาศว่าจะแก้วิกฤตสี่ด้านซึ่งเรื่องแรกคือเรื่องเศรษฐกิจกุนซือนายเนวินจึงให้ใช้การตั้งรัฐมนตรีคนนอกเข้ามาขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจทั้งนโยบายการคลังนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายการค้ากระตุ้นการบริโภคซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้เวลาในการแก้ปัญหาแถมคนนอกเหล่านี้ยังสามารถดึงภาคธุรกิจเอกชนมายืนเคียงข้างและสนับสนุนให้รัฐบาลอยู่แก้ปัญหานานกว่าสี่เดือนและหากพรรคประชาชนจ้องโจมตีก็จะกลายเป็นพรรคที่ขัดขวางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไปในทันทีจะกลายเป็นพรรคการเมืองที่ไปโจมตีเล่นงานเหล่ารัฐมนตรีคนนอกเพราะภูมิใจไทยได้มอบดาบอาญาสิทธิ์แก่รัฐมนตรีคนนอกไปแล้วเรื่องที่สองวิกฤตความมั่นคงเรื่องนี้กลายเป็นกลไกที่จะช่วยให้รัฐบาลอยู่นานกว่าสี่เดือนมากกว่าเรื่องเศรษฐกิจซะอีกเพราะไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าการเจรจาหาข้อยุติเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาจะจบเมื่อไหร่จบอย่างไรกัมพูชาจะแอบลุกล้ำโจมตีเราอีกหรือไม่หากครบสี่เดือนเกิดมีการปะทะสู้รบกันแล้วพรรคประชาชนดันออกมาขอให้รัฐบาลยุบสภาคนทั้งประเทศคงได้ถล่มพรรคส้มแทนฮุนเซนส่วนวิกฤตอีกสองข้อที่นายกหนูประกาศจะแก้ปัญหาทั้งเรื่องภัยธรรมชาติกับภัยสังคมก็สามารถใช้ตอกหน้าพรรคประชาชนได้เช่นกันว่าตกลงพรรคคนรุ่นใหม่จะปล่อยให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพื่อตัวเองจะได้เลือกตั้งใหม่ใช่ไหมพรรคประชาชนอาจคิดว่าเป็นฝ่ายกุมชะตาควบคุมเกมนี้ไว้ได้แต่ดันลืมว่ามันสมองของภูมิใจไทยไม่ธรรมดาทั้งนายเนวินและกุนซือข้างกายที่พร้อมจะสร้างกลไกสร้างบรรยากาศให้ประชาชนเป็นฝ่ายออกมาชนกับพรรคประชาชนซะเองหากออกมาไล่บี้เรื่องยุบสภาภายในสี่เดือนพรรคประชาชนควรเอาเวลาไปติดตามตรวจสอบการใช้อำนาจในทางที่ผิดของรัฐบาลดีกว่าเช่นเรื่องเขากระโดงหัวสวหรือไปติดตามตรวจสอบรัฐมนตรีจากพรรคอื่นๆที่ไม่น่าไว้วางใจเพื่อช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติดีกว่าคิดแต่จะเอาเวลามานั่งจ้ำจี้จ้ำไชว่าเมื่อไรจะยุบสภา สักทีติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ